สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพามาชมต้นไม้มงคลที่นิยมปลูกกันมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงยุคปัจจุบันก็นิยมปลูกกันอยู่ นั่นก็คือต้นว่านนางกวักนั่นเองค่ะ หรือเราจะเรียกว่ากวักใบโพก็ได้ค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นรูปหัวใจมีเส้นกระดูกที่ลึกมากค่ะ ส่วนหลังใบเส้นกระดูกก็ออกจะนูนๆหน่อยค่ะ เขาก็จะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อไปเรื่อยๆค่ะ จะแตกให้เป็นพุ่มสวยเลยค่ะ คนไทยก็จะนิยมปลูกไว้เพื่อเสริมบารมี เป็นว่านที่มีเมตตามหานิยม ปลูกไว้ก็จะมีแต่เงินทองไหลมาเทมาค่ะ มาดูลำต้นของเขา ลำต้นของเขาค่อนข้างจะแข็งแรงและมีการแตกใบเยอะเลยค่ะ เขาจะแตกยอดอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเขาแตกเป็นพุ่มเขาจะสวยมากเลยค่ะ ใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่เราปลูกไว้กลางแจ้งค่ะ ปลูกกลางแจ้งต้นของเขาก็ไม่ค่อยโต ต้นเขาจะแคระแกร็นค่ะ ว่านนางกวักเขาก็จะทนมากเลยค่ะ ขนาดอยู่กลางแจ้งเขาก็ยังมีการแตกหน่อไปเรื่อยๆค่ะ ทนทั้งแดดฝนน้ำท่วมเขาก็ยังไม่เป็นไรค่ะ ต้นนี้ก็ถูกน้ำท่วมไปค่ะ เดี๋ยวเราจะขุดเขาเอาไปปลูกไว้ในที่ร่มค่ะ เมื่อเราขุดมาได้เราก็มาล้างหัวของเขา หัวของเขาค่อนข้างจะใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกหน่อเขาเอาไปลงในกระถางค่ะ เราก็จะแยกหน่อเขาออกค่ะ ว่านนางกวักเขาจะชอบน้ำเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถึงเขาชอบน้ำแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเขาทุกวันค่ะ ก็จะมีเว้นๆบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้หัวเขาใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงหัวเขาออกค่ะ ว่านนางกวักเขาก็จะชอบในที่ร่มรำไรค่ะ เขาจะไม่ชอบที่แสงแดดจัดค่ะ ถ้าแสงแดดจัดเขาก็จะ ออกแคระแกนค่ะ ใบของเขาก็จะไหม้ค่ะ เมื่อเราแยกหัวมาแล้วเราก็ มาปลูกลงกระถางเลยค่ะ ดินที่เราใช้ปลูกเราก็จะใช้ ดินผสมที่เราปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยค่ะ ส่วนการให้ปุ๋ยเราก็ ให้ปุ๋ยละลายช้าหรือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ค่ะ ก็จะมีการทำฮอร์โมนลดเขาเป็นบางครั้งค่ะ ว่านนางกวักเขาจะทนมากเลยค่ะ ตรงนี้เราเห็นว่าเขามีตาอยู่ เราก็จะเอาเขามาชำไว้ต่างหากค่ะ ตรงหัวของเขา เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแตกขึ้นมาค่ะ ตามร้านค้าก็จะนิยมปลูกค่ะ จะไว้ตามหน้าร้านค้า เพื่อจะเป็นการฝากเงินฝากทองเข้าร้านด้วยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำมาไว้ที่ ใต้ต้นไม้หรือที่ร่มรำไรค่ะ เป็นต้นไม้มงคลที่น่าปลูกมากค่ะ ปลูกแล้วก็จะมีแต่คนรักค่ะ เป็นว่านเมตตามหานิยมเลยค่ะ ถ้าเขาออกดอกก็ถือว่าเรากำลังจะมีโชคเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ